อาชีพเกษตรต้องรอฟ้าฝน หรือต้องรอโอกาสดีๆกับทุนก้อนโต ถ้าโชคร้าย คุณอาจจะพลาดจนขาดทุน เพราะราคาตลาดที่ต่ำลง สวนกับค่าแรงงานและต้นทุนที่สูงขึ้น คุณกำหนดอนาคตตัวเองได้ ขอเพียงคุณมีความรู้ ความมั่นใจ เปิดใจพบกับบุคคลที่ผมจะพาไปพบ เพราะพวกเขาคือเศรษฐีเกษตร พวกเขาจะมาจุดประกายความคิดให้คุณ พร้อมเผยกลเม็ดเคล็ดลับ ให้คุณกลายเป็นเศรษฐีเกษตรคนต่อไป โอ้โห ไกลก็ไกล แดดก็ร้อน เห็นมีแต่ปลูกมันสำปะหลังกันหมดเลย คุณผู้ชมครับ วันนี้ครับผมพามาที่อำเภอสนามไชยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เขาบอกว่ามีรายหนึ่งนะครับที่ปลูกโป๊ยเซียนแล้วก็สามารถขายได้ โอ้โห รายได้ดีมากเลย เป็นเศรษฐีเกษตรเลยครับ ผมอยากมาเจอเขาจังเลยครับ เดี๋ยวโทรศัพท์หาเขาก่อนครับ โอ้โห พี่เอกชัยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถึงสนามไชยเขตแล้วครับพี่ พี่อยู่ไหนครับเนี่ย อ้าว โอ้โห อยู่นี่พี่เอกชัยสวัสดีครับ โอ้โห มาไกลพี่ อืมกว่าจะมาถึงขายดีไหมพี่ช่วงนี้
ทำไม่ทัน
โอ้โห งั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูข้างในหน่อยดีไหมครับถ้างั้น โอ้โห เศรษฐีเกษตรของเราในวันนี้คือพี่เอกชัย พัฒนาชาญสกุลชัย เจ้าของสวนเอกอุดม นักเลี้ยงโป๊ยเซียนชื่อดังระดับประเทศครับ พี่เอกชัยเล่าให้ฟังว่า แต่เดิมมีอาชีพขายเสื้อผ้าและกระเป๋าตามตลาดนัด เห็นต้นโป๊ยเซียนออกดอกสวยงาม ก็เลยซื้อมาเลี้ยงในราคาต้นละ สองถึงสามพัน บาท และลองขยายพันธุ์เลี้ยงไว้หน้าบ้าน ก็มีคนมาขอซื้อ พอดีช่วงปี สามเก้าถึงสี่ศูนย์ ยุคโป๊ยเซียนโด่งดังสุดขีด ก็ผลิตกิ่งพันธุ์ขายเป็นล่ำเป็นสัน ด้วยใจที่รักโป๊ยเซียน แม้ว่าหลังจากนั้นราคาจะตกต่ำจนคนอื่นเลิกเลี้ยง แต่พี่เอกชัยก็ยังสร้างโป๊ยเซียนสายพันธุ์ใหม่ๆมาตลอด ทำให้กลายเป็นเศรษฐีเกษตรด้านการปลูกโป๊ยเซียนจนทุกวันนี้ครับ
ปัญหาไอ้ตอนนั้นคือเราจะเตือนว่าเรารักของเรา เราทำให้ดีที่สุด ทำให้สวยที่สุดสุดความสามารถของเรา แล้วพอของมันสวยเนี่ยคนที่เขาเล่นอยู่ในวงการเนี่ยวงวงการนี้คือวงการที่เขาเรียกขายความสวยงาม นะ ของเราดีมีคุณภาพของสวยแล้วมีของใหม่เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าต้องมาหาเราเองไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศหรือตลาดต่างประเทศ อดทนอยู่ตลอด แล้วก็ปลอบใจเสมอเนี่ยแล้วก็บางทีอย่างผมทานข้าวเช้าแล้วเนี่ยจะแย่งกันมาด้วยลูกไม้ เพราะช่วงเช้าอากาศดีนะ ไม่ร้อนปกติกลางวันจะร้อนนะฮะ ก็มาดูมาดูมาดูอะไรเงี้ยทุกวันมีความสุขของเราอยู่แบบเงี้ยเราไม่ตอนนี้คือ เดิมปณิธานตั้งอยู่แล้วว่าเราไม่เอาเงินมาเป็นตัวหลักในการทำอย่างนี้นะฮะ เรารักที่จะทำอย่างนี้มากกว่า เราได้รายได้แค่เรามาจุนเจือในครอบครัวเนี่ยคือไม่ขาด ไม่ขาดแล้วก็พอแล้ว แต่แต่แต่แนวทางที่เราทำคือเรายึดเรายึดคตินี้มาตลอดคือทำให้ดีที่สุด พัฒนามาให้ดีที่สุดเนี่ย มันกลับส่งผมส่งส่งผลเนี่ยในในด้านตรงข้ามขึ้นมาเยอะมาก เรารักของเราเราทำให้ดีที่สุด ทำให้สวยที่สุดสุดความสามารถของเรา อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าจะมาศึกษาที่สวนหรือจะมาคุยกับผมเนี่ย ก็จะมาขอวิธีการทำเรื่องต่างๆเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับขอให้ใจมาก่อน รักก่อนนะครับอย่าถามว่าทำแล้วพี่ไปขายตรงไหน อ่าได้ราคายังไงกำไรเท่าไหร่อย่าถามนะครับ คือถ้าคุณ มีความรักในในสิ่งที่นี้นี้นี้ก่อนเนี่ย คุณจะทำมันได้ออกมาดีมาก เมื่อของคุณสวย ของคุณดีมีคุณภาพแล้วเนี่ย คุณทำมาทำทำอาชีพเนี่ยต้องมีคนมาหาคุณแน่นอน ไม่ต้องกลัว เพราะวงการนี้คือ วงการความสวยงามขายความสวยงาม อันดับแรกเลยนะครับขอให้ใจมาก่อนรักก่อนนะครับ เมื่อของคุณสวยของคุณดีมีคุณภาพแล้วเนี่ยคุณทำมาทำทำอาชีพเนี่ยต้องมีคนมาหาคุณแน่นอน
ขณะนี้นะครับผมอยู่กับพี่เอกชัยเจ้าของสวนเอกอุดมครับโหสวยงามมากเลยครับพี่เอกชัยครับ
ครับ
ที่เห็นนะครับเนี่ยเราถ้าผมอยากจะเลี้ยงโป๊ยเซียนขายเป็นอาชีพบ้างนะครับพี่เอกชัยผมต้องลงทุนอย่างไรแล้วก็มีการทำโรงเรือนอะไรไหมครับ
ก็ต้องลงทุนเรื่องโรงเรือนก่อนครับเพราะว่าถ้าทำเป็นอาชีพเนี่ย ไม่มีโรงเรือนได้เสร็จเลยเพราะหน้าฝนเนี่ยจะเป็นจำศีลเลย
คือหน้าฝนทำอะไรไม่ได้
นั่นไปได้แหละครับ
ต้องมีโรงเรือน
ต้องมีโรงเรือนครับ
อ๋อครับผมโรงเรือนนี่คือมีการขนาดเท่าไหนแล้วก็ลงทุนอย่างไรครับ
แล้วอย่างอย่างที่ผมทำอยู่เงี้ยอย่างตัวอย่างนั้นเนี่ยก็ ฟาร์มฟางประมาณสองเมตรนะฮะยาวหกเมตร
ครับ
ก็บรรจุไม้เบอร์แปดเนี่ยที่ขายส่งสามสิบห้าบาทเนี่ยประมาณ สามร้อยต้น
ใส่ได้สามร้อยต้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เวลาเราเอาโป๊ยเซียนไปนะครับเราต้องลงทุนค่าต้นพันธุ์อะไรยังไงบ้าง
ก็ถ้าต้นพันธุ์เนี่ยถ้ามาเอาที่สวนนะฮะก็ถ้าเริ่มใหม่เราก็ต้องซื้อต้นพันธุ์อยู่แล้วต้นละสิบบาทต้นเล็กๆอ่าก็ส่วนมากจะแบบนี้หมดนะฮะครับ
ส่วนมากเขาขายกันสิบบาทเหมือนกันทุกสวนใช่ไหม ราคาสวนไหนก็เหมือนกันสิบบาทหมดเลย
เหมือนกันครับครับครับ
ลงทุนก็คือสามร้อยต้นต่อโรงเรือนก็ประมาณสัก
ครับ
สามพัน บาท
สามพันบาทครับ
เฉพาะต้นพันธุ์
ใช่ครับ
โรงเรือนนี้ถ้าถ้าทำเองก็ตกประมาณเท่าไหร่ครับ
สองพันสองพันสี่ร้อย
สองพันสี่ร้อย
ครับ
แต่ถ้าจ้างเขาทำล่ะพี่
อันนั้นที่ว่าจะช่างจะเอาแพงแค่ไหน
ครับ
ประมาณก็ น่าจะลงประมาณสักพันบาทผมว่าไม่มาไม่น่าเกินจากนี้หรอก
อ๋อค่าแรงเขาอะนะครับ
เพราะถ้าเกิดทำหลายโรงก็จะถูกลงไป
อ๋อครับผม
อ่าถ้าทำน้อยบางทีเขาปลีกเวลามาเขาเสียเวลามาก็จะแพงหน่อย
อ๋อครับ
<laughs> ครับอยู่ที่ที่จำนวนด้วย
ก็คืออ่ามีค่าโรงเรือนก็คือตกประมาณ
อ่าฮะ
สองพันสี่ร้อย ถึง ถึงเท่าไหร่นะฮะ
ถึงสี่พันบาท
ถึง สี่พัน บาท
อ่าฮะ
ก็อยู่ประมาณนี้และที่เหลือก็เป็นค่าต้นพันธุ์ประมาณอีกสามพัน
ค่าต้นพันอ่าฮะ
บาท ถามว่ามีหนึ่งโรงเรือนพอไหมครับหรือควรจะมีหลายโรงเรือน
ถ้าทำอาชีพไม่พอครับ
ครับ
ต้องมีเป็นสิบครับ
ต้องมีเป็นสิบใช่ไหมครับ
สิบถึงร้อยนะฮะถึงจะพอนะฮะ
ครับ เอาแต่ถ้าเกิดผมทุนน้อยล่ะครับผมทำแค่โรงเรือนเดียวเนี่ย
ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปทีละโลแล้วก็เอาผลกำไรมาค่อยๆสร้างก็ได้
ทำได้ไหม อ๋อครับ
ครับถ้าเราไม่ไม่ได้กำไรไปทำอย่างอื่นนะฮะ
คือถ้าเกิดว่าถ้าผมมีน้อยผมก็แบบไม่สามารถจะเป็นขายส่งได้
ใช่ต้องไปขายปลีกเอง
ผมต้อง ไปขายปลีกเอง
ที่ขายปลีกก็จะได้ราคาต้นหนึ่งก็ส่วนมากจะขายกันแปดสิบร้อยแล้วทีนี้
ก็อีกเป็นอีกราคาหนึ่ง
อ่ากำไรก็จะมากขึ้นอีก
อ๋ออย่างที่พี่บอกส่งเนี่ยคือสามสิบห้าบาท
ใช่ในราคาส่ง
แต่ถ้าขายปลีกเองก็คือแปดสิบถึงร้อยบาท
ใช่ครับ
แล้วก็ไปขายตามแถวแถวบ้านเราเนี่ย
ก็ไปตามตลาดนะตามเปิดท้ายเป็นตลาดต้นไม้ก็ได้นะ
ครับผมอย่างนี้ถามว่าปลูกโป๊ยเซียนเป็นเศรษฐีได้ไหมพี่
เป็นได้ครับ
เป็นได้
หนึ่งคืออันดับแรกนะครับแน่ๆแล้วเศรษฐีความสุข
อืมเศรษฐีความสุขเลย
ครับแน่นอนเลยครับเศรษฐีความสุขนะครับส่วนที่คุณจะเป็นเศรษฐีเรื่องเงินเรื่องทองก็อยู่ที่จำนวนที่คุณจะทำไปละ
สวยงามมาก โอ้ครับผม
แล้วคุณภาพของของคุณที่คุณทำเอาสวยหรือเปล่า
พอเห็นว่าความสุขแน่นอนพี่ตั้งชื่อสาวนู่นสาวนี้เยอะมากอยู่กับสาวๆมีความสุข
อ่าครับ ใช่ <laughs> ใช่ครับมีมีรวยมีทรัพย์มีอะไรหมดแหละครับมันอยู่อยู่
แล้วรวยด้วยใช่ไหมครับ แน่นอนเลยครับ โอ้มีทุกอย่างมีแก้วแหวนเงินทอง
ครับ ใช่ครับชื่อครับเป็นมงคลครับ
ชื่อนะครับ เป็นมงคล การสร้างโป๊ยเซียนสายพันธุ์ใหม่เป็นวิธีการกระตุ้นตลาด
การสร้างโป๊ยเซียนสายพันธุ์ใหม่เป็นวิธีการกระตุ้นตลาด ช่วยให้ขายได้ราคาสูงขึ้น
ช่วยให้ขายได้ราคาสูงขึ้น พี่เอกชัยแนะนำให้เลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีสีสันสวยงามดอกใหญ่บานทน
พี่เอกชัยแนะนำให้เลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีสีสันสวยงามดอกใหญ่บานทน
หรืออาจจะเป็นไม้ที่ดอกไม่ใหญ่แต่สีสวยดอกดกก็ได้ครับ
หรืออาจจะเป็นไม้ที่ดอกไม่ใหญ่ แต่สีสวยดอกดกก็ได้ครับ
ส่วนใหญ่ลูกไม้ใหม่ที่ได้
ส่วนใหญ่ลูกไม้ใหม่ที่ได้
จะมีต้นที่เหมือนต้นแม่ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะมีต้นที่เหมือนต้นแม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่จะมีต้นที่แปลกออกมาสิบเปอร์เซ็นต์
แต่จะมีต้นที่แปลกออกมาสิบเปอร์เซ็นต์
ต้นที่แปลกนี่แหละครับจะเป็นไม้ที่ทำเงินได้สูง
ต้นที่แปลกนี่แหละครับจะเป็นไม้ที่ทำเงินได้สูง
ครับ
งั้นวิธีการผสมนะครับทำยังไงครับพี่ลองสาธิตให้ดูหน่อย
อ่าอย่างเริ่มต้นที่ที่ต้นนี้นะฮะอย่างต้นนี้ชื่อแม่สลองนะฮะก็เป็นไม้ดอกดอกกลางครับดอกกลางค่อนข้างเล็กนะแต่ว่าสีสันสดใส
แม่สลองนะ ครับ
นะแล้วสีสันสดใสและดอกทนมากแล้วก็นี่นี่เป็นเกสรตัวผู้ที่ตัวนี้ช่วงอยู่ในช่วงที่เริ่มมีละอองนะฮะ
ครับ
อ่ารุ่นที่อ่าในระยะที่ต้องการผสมพันธุ์แล้วก็เอาเกสรตัวผู้จากไอ้ตัวตัวเมียจากต้นที่เป็นน้ำเหนียวๆนี่นะฮะเนี่ยอย่างนี้
ครับ
อาจจะปาดไปนะฮะ
อ๋อปัดน้ำเหนียวออกมาก่อน
อ่านะก็ติดไปก็จะมีติดจากปลายผู้กันนี้แล้วก็ ปาดไป ที่
แตะที่ตัวผู้
เกสรตัวผู้นะฮะไม่ต้องแรงเดี๋ยวจะหักนะครับพอเป็นละอองเราก็เคลื่อนไปเรื่อยไปเรื่อยอ่าเนี่ยนะฮะ
ครับ อาศัยน้ำเหนียวๆเนี่ยนะครับ อืม
นี่ครับทีนี้ก็ไปลุ้นว่าติดไม่ติดอ่าครับหลายๆดอก
หลายๆดอกเลย ครับ
ช่วงของดอกน้นมั่งช่อนี้มั่ง
ครับ
จากสีนู้นมั่งจากสีนี้มั่งแล้วก็เคลื่อนนี่ละอองหลากหลายไม่เห็นไม่เห็นไม่ติดฮะทีนี้ปลายผู้กันไหมฮะเห็นไหมเนี่ย
อ่า ที่ปลายพู่กันนี่เลยนะครับอ่ามีสีเหลืองนี่นะครับ
อ่าเห็นไหมเห็นไหม อ่าอ่าฮะ
นี่คือตัวผู้ติดมาแล้ว
อ่าใช่ครับ
ครับ
ที่เราไม่เราก็ไม่ได้เช็ดทิ้งนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปต้นใหม่ทำพันธุ์ใหม่ก็คล้ายๆทีนี้เป็นเขาเรียกสังขยา
อ๋อครับ
ถึงว่าทำไมอ่าผสมสองเนี่ยทำไมมีสีแปลกเข้ามา
ครับ
มันก็ จินตนาการไม่ออกแล้วทีนี้
ครับ
ไปเรื่อยทีนี้มีทีพันธุ์นี้อาจจะได้ลูกดอกใหญ่ก็ได้
ครับ
ซึ่งมันผสมข้ามชั้นมา
เมื่อได้เกสรตัวผู้ติดปลายพู่กันแล้ว ก็นำไปแตะดอกตัวเมียของต้นแม่พันธุ์ที่เกสรมีน้ำเยิ้ม โดยเขี่ยด้านข้างเบาๆ อย่าให้เกสรตัวเมียหัก หากผสมติดภายในสองสัปดาห์ก็จะเห็นฝักครับ จากนั้นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน ฝักก็จะเริ่มแห้ง จึงเก็บเมล็ดไปเพาะเพื่อหาลูกไม้สวยๆต่อไปครับ
เดี๋ยวผมจะพามาดูลูกไม้ที่ผมผสมขึ้นมาใหม่นะครับ
ข้างในนี้ใช่ไหมครับพี่
ข้างในนี่ครับ
โอ้ต้นไหนครับพี่ต้นไหนที่เป็นลูกไม้ครับ
ทั้งหมดนี่เลยครับทั้งหมดนี่เลย
โอ้นี่ทั้งหมดลูกไม้ใหม่ของพี่เหรอครับ
ครับประมาณสี่ร้อยห้าสิบสายพันธุ์ครับ
สี่ร้อยห้าสิบสายพันธุ์คือเกิดจากการที่พี่ผสมเอง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับต้นไหนครับที่พี่ว่าเด่นบ้างครับต้นต้นไหนบ้าง
ก็จะมีอย่างต้นนี้จะเป็นสีแดงอมส้มซึ่งตลาดต้องการมาก
ต้นนี้เลยเหรอครับ
แล้วมองเห็นแต่ไกลครับอ่าตอนนี้นะแล้ว
โอ้ ครับผม
ส่วนดีเขาคือที่ออกดอกเก่งโดยที่เป็นช่อขึ้นมาเลย
ครับ
ในลักษณะที่เวลาเราทำการค้าเนี่ยมันก็จะจะเร็ว
ครับผม
อายุการขายจะไว
ครับ
นะฮะ
เห็นดอกนี้ใหญ่มากเลย
ใหญ่ครับ
อันนี้คือเขาสายพันธุ์นี้คิดว่าไปในตลาดได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับ
ตั้งชื่อหรือยังครับอันนี้
ยังไม่ได้ตั้งครับกำลังกำลังคิดว่าจะหาชื่อที่มัน รวยๆหน่อย
อ๋อรวยๆอะฮะ
<laughs>
รวยร้อยล้านรวยวันนี้รวยวันรวยไม่รวยวันนี้รวยวันไหน
รวยวันรวยคืนอะไรประมาณว่า
รวยวันรวยคืน ถามพี่นิดนึงครับว่าอ่าถ้าเป็นลูกไม้แล้วเนี่ยเราจำเป็นไหมครับที่เราจะต้องไปตอนขายเองหรือว่าเราจะขายลูกไม้นี่ยกต้นไปเลย
มันได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
อ่าถือว่าเราเพาะรากแก้วขึ้นมาก็จะมีคนมาถามซื้อรากแก้ว
ครับ
อยู่ที่คุณว่าคุณจะขายหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้ที่เรามองอนาคตว่า
อืม
อย่างลักษณะตัวเนี้ย
ครับโอ้ตัวนี้นะครับ
อ่าคิดว่าน่าจะขายดีมาก
ครับ
เราจะไม่ขายแสนแล้วก็ไม่ขาย
ครับ
เพราะเรามาตัดทำจำนวนเนี่ยสมมติว่าทำไปจำนวนสักพันต้นเนี่ย
ครับ
เราเพราะการอัตราการตัดเราตัดตัดมาชำในเดือนละครั้งเพราะว่าทำพันต้นทำให้พันเราตัดได้เดือนละหนึ่งพันต้น
ครับ ครับ
ถือว่าเราจำหน่ายแค่กิ่งละสิบบาท
ครับ
ก็เดือนละหมื่นละ ใช่ไหมแล้วปีมีกี่เดือนแล้วไม้ถ้าสวยจริงมันจะอยู่กันเป็นเป็นสิบปีเลยนะ
อืม ครับ ครับอ๋อ
อ่าคุณก็ได้ ไม่รู้กี่แสนนะเป็นล้านอ่ะ
ครับ
อย่างกรณีอ่างทองเนี่ยเนี่ยอ่างอ่างทองเนี่ยตัวนี้เป็นลูกสายอ่างทองสีเหลืองนะ
ครับ สีเหลืองนี่อ่างทอง
อ่าเราได้ นี่เป็นลูกของเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ
เนี่ย ลูกอ่างทองนะครับสีเหลือง
คือได้ได้ตีเป็นเงินเป็นล้านแล้ว
อืมคือขายอย่างเงี้ย
ก็ต้นละสิบบาทนะครับอ่าต้นละสิบบาทนะเช็คจำนวนไปเรื่อยๆกี่ปีปีนี้ได้กี่แสนกี่แสนกี่แสนเนี่ย
เรื่อยๆครับ ครับ
พอไม้มาตั้งหกเจ็ดปีแล้ว
ใครที่อยากเลี้ยงโป๊ยเซียนเป็นอาชีพ พี่เอกชัยแนะนำให้ไปซื้อกิ่งชำโป๊ยเซียนพันธุ์ดี ราคาทั่วไปกระถางละสิบบาท เอามาเลี้ยงเปิดดอกในโรงเรือน ประมาณสองเดือน ดอกก็จะบานเต็มที่ ก็ขายส่งได้ในราคาต้นละสามสิบห้าบาท เป็นเศรษฐีสบายๆครับ โอ้พี่เอกครับ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็รายได้นี่แบบเป็นกอบเป็นกำมากเลย ถามพี่เอกนิดนึงว่าถ้าเกิดทำจริงๆให้เป็นเศรษฐีเนี่ยทำได้
ทำได้ครับ
อาชีพนี้นะทำได้นะ
ทำได้
แล้วจะทำยังไงครับ ถ้าเกิดสมมติผมจะทำแบบลักษณะเป็นแบบค้าค้าส่งมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยพี่
ก็อย่างน้อยก็ต้องมีสิบโรงเรือน
สิบโรงเรือน
ครับสิบโรงเรือน
ถ้ามีน้อยๆก็ค้าปลีกได้ แต่ถ้ามีสักสิบโรงเรือนก็ค้าส่งได้
อ่าค่าส่งได้ครับ
สิบโรงเรือนนี่มันจะมีรายได้ยังไงพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตีไปราคาส่งต้นละสามสิบห้าบาท
ครับ
โรงเรือนละหมื่นก็ห้าร้อยได้ใส่ได้สามร้อยต้น
ครับ
โรงเรือนหนึ่งนะสิบโรงเรือนก็ ได้ประมาณแสนหนึ่งก็ห้าพันบาท
ครับ
เพราะไม้ไม้ที่เราจะเปิดจำหน่ายได้เพราะว่าสมมติว่าตั้งพร้อมกันเนี่ยมันก็ต้องมีสองเดือน
ครับ
สองเดือน นะก็กำไรประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นเงินประมาณเท่าไหร่
อะไร ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท
เจ็ดหมื่นกว่าบาท เจ็ดหมื่นห้าหรือเจ็ดหรือก็มากกว่านั้นหน่อย
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้าห้าพัน
อ่า ประมาณนั้น เจ็ดหมื่นห้าต่อสองเดือน
หมื่นห้าพัน ครับ
ก็คือเฉลี่ยหนึ่งเดือนแล้วก็ต้องมีรายได้แล้วประมาณสัก
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าบาทละ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ อย่างนี้ก็
แล้วมีอาชีพที่บ้านเรา
ครับ
สบายใจ
สบายใจ
ฮะนี่คือราคาราคาส่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นขายปลีกก็จะเพิ่มมาอีก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้ครับ
เพราะ จากส่งสามห้าเราไปขายปลีกตัวละร้อย
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมีตลาดเองหรือว่ามีเรามีหน้าร้านเป็นตลาดต้นไม้เงี้ยทีนี้โอ้โหได้เยอะขึ้นกว่าเก่า
งั้นแปลว่าอาชีพนี้เป็นเศรษฐีได้แน่นอน
ได้
มาปรึกษาพี่เอกได้ไหม
ได้ครับ
ครับ ให้เบอร์โทรศัพท์นิดนึงพี่
เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ
ครับ
แปดหกสามศูนย์สองหนึ่งหก
ครับ
ครับสวนเอกอุดมนะครับ
ครับผม
ครับ
ถ้าใครอยากจะรวยเพราะโป๊ยเซียนมาปรึกษาได้นะครับ
ได้ครับ
งั้นเนี่ยผมขอก่อนเลยคนแรก นะพี่นะปรึกษาก่อนเลย
<laughs> เชิญเลย เชิญเลย
โอ้อยากรวยมากพี่ตอนนี้ที่ก็ไม่เยอะนะ
รวยแน่ๆอันดับแรกนะครับรวยความสุข <laughs>
รวยความสุขนะครับ โอเคครับ การเลี้ยงโป๊ยเซียนในโรงเรือนเพื่อเปิดดอก พี่เอกชัยแนะนำให้ลงปลูกในกระถางที่ใหญ่ขึ้น โดยใช้วัสดุปลูกจากดินใบก้ามปูสี่ส่วน และกาบมะพร้าวหนึ่งส่วน ส่วนปุ๋ยก็ให้ใช้เฉพาะสาหร่ายทะเลสูตรผสมธาตุอาหารรอง อัตรา สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทางใบสัปดาห์ละครั้ง หรือจะใช้รดโคนต้นในอัตรา ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็ได้ครับ การปลูกในโรงเรือนลดปัญหาโรคเชื้อราได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มักจะมีแมลงศัตรูเช่นเพลี้ยไฟ ไรแดงและหนอน ต้องฉีดพ่นสารกำจัดแมลงเหล่านี้ทุกสัปดาห์ครับ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจจะปลูกโป๊ยเซียนเป็นอาชีพนะครับอยากรู้ว่าอนาคตของโป๊ยเซียนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างลงทุนดีไหมต้องถามจากพี่เอกชัยครับงั้นขอสอบถามพี่เอกชัยเลยครับว่าในด้านของการทำโป๊ยเซียนนะครับพี่ว่าอนาคตเนี่ยยังไปได้อีกไหมครับ
ครับ โอ้อนาคตนี่ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ
ไม่มีที่สิ้นสุดเลย
ครับ
โอ้โหเป็นเพราะอะไรพี่
เพราะว่าหนึ่งสายพันธุ์นี่ผสมออกมาหลากหลายมากแล้วเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยมีสายพันธุ์น้อยแต่สมัยก่อนราคาแพง
อืม
เดี๋ยวนี้นะครับคุณซื้อสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดคุณภาพดีกว่าชุด ไม้โบราณแต่ก่อนเป็นร้อยๆเท่า
ครับ
ราคาต้นละไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อย
อ่าครับ
อ๋อครับงั้นพี่เอกชัยเห็นที่พี่เอกชัยทำเนี่ยก็คือหลักการก็คือเหมือนกันที่ทำไม้ตลาดออกมาอย่างนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้ว่าเราจะขายต้นแพงๆแล้วก็ยกต้นอย่างนั้น
ไม่ครับไม่ไม่
เป็นเน้นขายไม้ตลาด
ให้ให้ให้แบบผู้บริโภคได้เล่นกับทุกคน
อ๋อครับ
ถ้าทำนั้นก็จะไปไปอยู่กับคนกลุ่มหนึ่งนะฮะครับ
อ๋อตรงนี้นะครับ
ลูกไม้ใหม่บางตัวสวยงามและตลาดต้องการมาก เรียกว่ามีกระแสแรง พี่เอกชัยก็จะหยุดผลิตออกขายประมาณ สาม เดือน เพื่อขยายกิ่งชำให้ได้จำนวนจาก หนึ่งพัน ต้น เพิ่มเป็น สี่พัน ต้น แล้วออกขายทีเดียวจะได้กำไรมากกว่า ไม่ต้องกลัวว่าไม้สวนอื่นจะมาแข่งตลาดนะครับ เพราะโป๊ยเซียนจะไม่มีต้นอื่นที่สวยซ้ำกันเลยครับ
เห็นพี่เอกชัยพูดอยู่คำหนึ่งบอกว่าไม้ต้นดีๆเนี่ยอยากจะต้องเก็บไว้เพื่อให้เป็นจุดเด่นของสวนทำไมต้องมีไม้ต้นดีๆเก็บไว้เพราะอะไรครับ
ต้องมีเลยครับเพราะว่า ถ้าเราขายไปได้มันเป็นเสน่ห์ของสวน
เป็นเสน่ห์
บางทีลูกค้าอยากจะเข้ามาซื้อไม้ต้นนี้ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นลูกไม้ต้นอื่นด้วย
อ๋อ
พวกนี้ก็จะพลอยพอพลอยผลมากับเขาด้วย
ขายได้ด้วย
เพราะว่าคนเนี่ยเขาไม่ชอบไม้ต้นเดียวหรอก
ครับ
เขาต้องมีสีนี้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 เข้ามาเจอความหลากหลายอีก
ครับ
มันก็เลยพ่วงกันมาอีกทีนี้
อ๋อเหมือนเรามีลูกไม้สีแดงอย่างเมื่อกี้เฮ้ยเข้ามาปุ๊บเอ๊ะสีเหลืองก็สวยสีชมพูก็สวย
อ่า อ่า อ่าฮะ
ผมซื้อไปด้วยเลย
ครับ
ขายได้หมดเลย
แล้วพันธุ์นี้มันดังไงมาตอนนี้ก็พอมีชื่อเสียงตามเข้าไปด้วย
ครับ โอ้อย่างนี้นี่เอง
ดังตามเข้าไปอีกอ่า
นี่คือหลักการตลาด
อ่าครับครับ
โอ้โหพี่เก่งมากเลยนะเนี่ย
แล้วถ้าสวนของสวนไหนของสมาชิกสวนไหนถ้าเขามีลูกไม้ที่เตะตาเราก็ซื้อเข้ามาเป็นเขาเรียกมารวมพลังกัน
ครับ
รวมจุดเด่นไว้
อันนี้จุดเด่นอย่างหนึ่งพี่ผมบอกตรงผมเดินเข้ามาสวนพี่เนี่ยเห็นมีแต่ทำไร่มันสำปะหลังพื้นที่แห้งแล้งปลูกยูคาลิปตัสกันหมดเลย มาไกลขนาดนี้พี่ทำไมของพี่ขายได้
ถ้าถ้าผมเป็นแม่ค้าพ่อค้านะ
ครับ
ของคุณสวยมาก ที่ที่สำคัญคือต้องมีจำนวน
ครับ
นั่งรถมาตั้งไกลตั้งหลายร้อยโลเนี่ยถ้ามาซื้อไม้แค่สิบยี่สิบต้นมันมาไม่คุ้มถึงของจะสวยก็ไม่คุ้มนะครับ
โอ้ เขาไม่เอาหรอก สิบยี่สิบ ต้น เขาไม่เอา
ใช่ครับต้องมาเต็มคันรถครับ
ต้องมาเต็มคันรถ คันรถหนึ่งก็เป็นพันเหรอครับ?
อ่าแล้วต้อง คันรถนึงก็อย่างน้อยๆอ่ะ ต้นรถนึงต้องมีสามสี่ร้อยต้นแหละ
สามสี่ร้อย ต้นขั้นต่ำ
มันอยู่ที่ขนาดกระถางด้วย
ครับ
นะถ้าซื้อกระถางเล็กก็จะได้เยอะหน่อย
โอ้ ต้องทำจำนวนให้ได้แล้วไม้ต้องสวย
อ่าถ้าซื้อเป็นกระบอกเล็กก็ได้เป็นพันสี่ห้าพันต้นถ้าไม้ต้นใหญ่ก็จะลดจำนวนลงมา
ครับผม แล้วทำยังไงให้คนรู้จักสวนพี่ล่ะครับ?
ช่วงนี้ก็หนึ่งหนึ่งอันดับแรกก็ต้องมีการประกวด
อืม การประกวด
ประกวดนี่เฉลี่ยรายปีเกือบจะทุกเดือนนะครับเดือนละครั้งถ้าเฉลี่ยเป็นเดือนเกือบจะทุกเดือนนะหนึ่งแล้วเราก็นำสายพันธุ์ใหม่ๆนี้ไปโชว์มั่ง
อืม ครับ ครับ
บางทีก็ไม่ประกวดก็เอาไปตั้งโชว์เฉยๆนี่แหละ
อ๋อ ครับ
อาศัยในงานนี้ตั้งโชว์สองก็อ่าลงเดี๋ยวนี้ก็เทคโนโลยีทางสมัยใหม่ก็แพร่หลายและเร็วมาก
ครับ ก็เฟซบุ๊กอะไรพวกนี้ทั้งหลายโชว์เพื่อนมีลงมี LINE
อันนี้ก็สำคัญอ่าใช่ครับอ่า มีการโพสต์มีอะไรไปตลอดเวลาเงี้ยแนะนำชื่ออะไรต่างๆไปเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งขายทางไปรษณีย์ด้วย
ครับ อีกอันหนึ่งครับพี่ ในเรื่องของขั้นของการส่งออก เราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วเนี่ย อีก
นะฮะ
ภายในปีเนี้ยครับ มันมีอนาคตในการส่งออกไหมโป๊ยเซียนเนี่ย
ทุกวันนี้เราก็มีการส่งออกแต่ว่าต้องผ่านนายหน้าอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับเขาส่งไปไหนกันบ้างครับพี่?
ก็จะมีนายหน้าอ่าก็จะไป จีนไป อินเดียไปศรีลังกาไปฮอลแลนด์ไปอเมริกาฝรั่งเศส
ครับ อืม ครับผม
นะก็หลายประเทศแต่รอบรอบรอบบ้านเราด้วย
ครับ
อาเซียนเราด้วย
แล้วคิดว่าอาเซียนเปิดนี่ปุ๊บเนี่ย มันจะมีตลาดขยายขึ้นอีกไหม?
คิดว่ามีแน่นอน
ครับ เพราะอะไรครับ เท่าที่ดูเนี่ย
ก็คือโป๊ยเซียนเนี่ยเลี้ยงได้ส่วนมากจะแทบจะทั่วโลกเลย
อ๋อ ครับ
นะฮะยกเว้นอากาศที่เย็นมากๆก็ไม่อยากจะโตให้ <laughs>
อ๋อ ครับ แปลว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ยังมีความต้องการกันอยู่
ใช่เพราะตลาดต่างประเทศสั่งกันมาทิ้งหลายหมื่นอย่างอย่างอย่างคู่ค้าผมเนี่ยสวนที่เขาอ่าสั่งเราไปต่อเนี่ย
ครับ ครับ
ออเดอร์เดือนที่แล้วเข้ามาเป็นแสนแสนต้นเลย
แสนต้นนี่ส่งประเทศไหนพี่?
อ่าก็ทั่วไปที่ผมบอก
อ๋อ อย่างที่ว่านะครับ
หลายประเทศนะฮะ
หลายประเทศ
ฮะ
โอ้โหโป๊ยเซียนเราสวยทุกต้น นี่แหละครับอาชีพการปลูกโป๊ยเซียนนะครับทำรายได้ให้คุณในเวลาสองเดือนนะครับมีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น บาทสบายๆเลยครับใครที่สนใจนะครับมาสอบถามพี่เอกชัยได้ถึงสวนเลยครับ โอ้โห สวยจังเลยของเราเนี่ย ขายได้แน่นอนตอนเนี้ย อ้าวหนูหวัดดี
สวยมากเลยนะคะ
อ๋อสนใจไหม
สนใจค่ะจะมาซื้อพอดีเลย
เนี่ยพี่จะขายเนี่ย เหรอ
ต้นเท่าไหร่นะคะพี่
สามหมื่นห้าหนู
โอ้ยลดอีกนะ
เฮ้ย แฟนหนูเอาไปแล้วอะตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่แฟนหนู
ไม่รู้จักกันได้ยังไงเอาไปแล้วเนี่ยต้องใช้เลย
หนูทำไงอะพี่
เนี่ยต้องทำงานใช้ที่สวนเลยนะเนี่ยไม่ได้อะเนี่ย
อ้าวทำงานยังไง
โหพี่ไม่ยอมหรอกหนูเคยทำงานอะไรมาก่อนเนี่ย
หนูเคยอยู่ทำงานอยู่ที่ลำปางพี่
ทำอะไรเอ่ย
ลากไม้ค่ะ
ลากไม้ที่ลำปางเลยเหรอ
ใช่พี่
โอ้โหอย่างนั้นเดี๋ยวนี่วันนี้เลยเนี่ยยกต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยไปกรุงเทพเลย
แต่ที่เขาใหญ่เขาก็ไล่หนูลงมา
เหรอตกลงหนูอยู่ไหนกันแน่ชีวิตหนูเนี่ย
ใช่ ก็หนูไปทำงาน